สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้แม่ลำไยมาเยี่ยมน้องบัวบานแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้จ้า มึงจ้า บัวบานสิเฮ็ดจั่งใดจ้าโอ้สิจับมือแม่อั่น แม่ไพบูลย์จ้า มึงจ้า ความน่ารักของอันแม่กับลูกจ้า เบิ่งแม่เพิ่นอั่นก็จับอันงาของลูกจ้า เบิ่งโอ้ยจับ จับหน้าจับตาลูกจ้าเพราะว่าความรักของแม่จ้า แม่กับลูกโยกกันโอ้ นี่จ้ะ โอ้ยแม่กับลูกอันแม่เพิ่นก็สิว่าอยู่จ้าว่าอั่น ลูกเพิ่นเพิ่นมีงา งาจั่งใดยาวแท้มื้อนี้ โอ้ยเบิ่งอั่น ลืมเบิ่งอั่น ตัวอั่น แม่ไพบูลย์จ้าเบิ่งเพิ่นติดอั่นแต่ดินจ้า เต็มโตเลยจ้า แม่ไพบูลย์ก็ย่างอ้อมอย่างเดียวเลย นี่จ้ะ จับแก้มกันอีกเบิ่งจับอัน แม่กับลูกจับปากกันพร้อมจ้ะ ลูกบัว มาบ้านบัวบานจนชินแล้วจ้าบัวบานชินแล้วจ้าเพราะว่าแม่ลำไยมาหาซุมื้อเลยจ้า บ่กล้าดึกไม้ใส่จ้า สวัสดีครับก่อนเลยเร็ว ครับก่อนเลยเร็ว โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับแล้ว บ่กล้าเฮ็ดใส่เลยจ้าบัวบานจ้า ย้าน เบิ่งเพิ่นสิเก็บกินหญ้าอย่างเดียวเลยจ้า เก็บกินจนหมดเลยบัวบาน โอ้ยเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นจ้า หันหลังใส่อย่างเดียวเลยจ้า เฮ็ดหยังนั่น หาบัวบาน แม่หยอกลูกลูกหยอกแม่จ้ะ อ่าบัวบานอยากไปหาแม่แล้ว บัวบานบักลาอยากไปหาแม่บ่ โอ้ยจับหัวแม่อีกโอ้ยบัวบานนี่แม่ อ้าวดมกินก่อนดมกินก่อน อ้าวจับหลังละจับหลัง หันหลังใส่แม่แล้ว โอ้ยพี่ชื่นพี่ชื่นกันย่างอ้อมย่างกกหลักอย่างเดียวเลย พี่ชื่น เอ้าแม่ไพบุญทำอะไรนั่น อ้าวบัวบานเดินมาแล้วเร็วๆเร็วๆนาน โยนไม้ใส่อีกบัวบานนี่แม่ ไม่ได้ทำอะไรคือโยนไม้ใส่ โอ้บัวบาน อยากกินน้ำบ่นั่น มันใส่บัวบานอยากกินน้ำแล้ว อ่าน แม่ไปแล้วบัวบาน ไม่มีเพื่อนแล้วไม่มีแม่แล้วแม่เดินไปทางอื่นแล้ว เอาเดินมานี่เร็วๆบัวบาน เอากินยาแล้วบัดนี้ กินให้หมดเด้อบัดนี้ นานกินยาแล้วแม่ ให้บุญจะมากินยากะลูกแล้ว มาโยกกันก่อนโยกกันก่อน โอ้ย แม่ก็อยากได้ง่าลูกโอ้ย ดูนะจ้า แม่เขาก็จับแต่ง่าลูกอยู่แบบนั้นละจ้า อ่าบัวบาน เลิกยกแม่แล้วที่มากินยาต่อเลยแบบนี้ นั่นนั่นนั่น ยกขาไปหาแม่อีกยกขาไปทำไมนั่น ยืนกินยาดีๆแม่ ชื่นใจพี่ชื่นเพิ่นก็เดินอย่างเดียวเลย เดินอ้อม กลับไปกลับมาแล้วพี่ชื่น บรรยากาศมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแรงจ้ามื้อนี้ ดูจ้ะ บรรยากาศมืดครึ้มเต็มเลยจ้ะ เมื่อคืนฝนตกแรงเมื่อคืนจ้ะ ต้นกล้วยก็งามงาม มองไปรอบๆบ้านบัวบานจ้ะ โอ้ของฝากก็เต็มเลยของฝาก เต็มเตียงบ้านบัวบานเลย ไม่ทันมีคนมาเอาเลย เอฟ ซี ส่งมาให้ นู่นช้างอีกตัวหนึ่ง อยู่ทางนู้นอยู่คอกหนึ่งอีก จ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดู เดินไปเดินมาอ้อมอย่างเดียวเลย เมื่อวานก็เดินอ้อมเอาถือไม้จะไปไหนนั่น ถือกล้วยจะทำอะไรนั่นบัวบาน คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะสวัสดีค่ะ